กราบนมัสการครับปู่ค่ะ
<coughs> เจริญพร โจพารวย โจพาพี่น้อง หมื่นส่วนของเอ่อหมื่นเอ่อซื่น มื่นเขาเรียกว่าซื่นมื่นคือ อ่าได้ยิ้มได้หัว มวนมือเอ่อมวนซื่นหัวแซวที่อันนี้ซื่นมื่น ได้ยิ้มได้หัว อ่าบางคนก็ พอได้ยิ้มได้หัวมันก็เป็นกับบุญไผบุญมัน อ่าเมื่อคืนนี่ก็เป็น อ่าบุญข้าวสากเพิ่นว่าก็เลย อ่าได้ มาว่าสิเว้าให้ญาติโยมฟัง เพราะมันเป็นบุญข้าวสาก ว่าแม่นบุญข้าวประดับดินที่แม่นบ่จัว
จ้าเมื่อวัน
ประดับดิน ประดับดิน อ่าบุญข้าวประดับดินเป็นหยังจังเฮ็ด จังเอิ้นประดับดินจังเฮ็ดทั่วประเทศไทย อ่าเพราะว่าบุญระลึกถึงคุณพ่อคุณแม่ มาตาอุปทานังการอุปถากบิดามารดาเพิ่นว่า เอตมังคลมุตตมังเพิ่นว่าให้คิดถึงคุณผู้เลี้ยง ก็เลย อ่าเฮ็ดบุญ อ่าเข้าประดับดิน ระลึกถึงคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายาย อ่าผู้เพิ่นเลี้ยงเฮา มาพาเฮาใหญ่ อ่าเมื่อเพิ่นลงรับดับขันไปแล้ว อ่าเป็นหยังจังให้เฮ็ด อ่าไปห้อยไว้นำต้นไม้ต้นไรบางคนก็บ่ฮู้ ห้อยไว้กำแพงวัดจังเสีย อ่าเพื่อว่า อ่าเพื่อญาติพี่น้องผู้ล่วงลับดับขันไปแล้วเข้าวัดบ่ได้ เอามาจากมากินบ่ได้อยู่วัด ก็เลยฮ้องเลยไห้ อ่าเป็นกรรมไม่หยังจังเข้าวัดบ่ได้ อ่ากรรมเคยด่าพระด่าเจ้า ด่าผู้ทรงศีล เอามาเดินวัดก็ฮ้อนฮ้อนล้นอาการฮ้อน ตำไฟมาไล่กันเผาก็เลยอยู่นอกวัด อ่ายามฮอด วันสารทะ เมื่อสิบห้าค่ำ เขาประดับดินบุญเขาสาก มาอยู่ต้นไม้ต้นไหลขอส่วนบุญส่วนกุศล อ่าก็เลย อ่าพญาพิมสารก็เลยขออนุญาต อ่าพระพุทธเจ้าว่าเฮ็ด บุญเขาสากบุญเขาประดับดิน เฮ็ดไว้เปรตบ่มีญาติ เลยพากันถือมา เฮ็ดหอเขาน้อยหอเขาใหญ่ เฮ็ดหอยไว้นำกำแพงเพราะว่า อ่าผิด อ่าบ่มีญาติหนึ่ง อ่าพี่น้องบ่เฮ็ดให้หรือว่าเฮ็ดบุญให้ อ่าเป็นกรรมด่าพระหนึ่ง อ่าพระเพิ่นบ่มีศีล ถ้าพระบ่มีศีลมากอกนิกหัวก็บ่บาป พระมีศีลเนี่ยเพิ่นก็สิเป็นกรรมเข้าวัดบ่ได้มันฮ้อนมันฮ้นก็เลย อ่าพระพุทธเจ้าเลยอนุญาตให้พระอาพิมสารเฮ็ด ให้ได้ ญาติ ผู้ผีปีศาจบ่มีญาติได้กินผู้ผีปีศาจ วิญญาณเทวดาพาดาเจ้าขาพ่อตีแม่ เขาวัดเขาว่าบ่ได้ก็เลยได้กิน อันนี้ตามธรรมดา อ่าข้ามาเดือนเก้าเดือนสิบ อ่ามันเป็นส่วนซุ่มทุนเย็น เดือนหมากไม่ออกหมากสีดาหมากน้อยนาหมากต่างๆออก อ่าเป็นสุกเป็นกล้วยสุกง้อม อ่าสุกข้าเครือจังสี่ก็เลยได้หามา เป็นกอยเป็นมั่นได้มาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานเพิ่นว่าเดือนเก้าเดือนสิบ ดินดำน้ำส้ม อ่าดินดำนี่เป็นหยังจังดำเพราะว่ามีปุ๋ย อ่าดินบ่ดำก็คือบ่มีปุ๋ย อ่าผลท่านแต่ศาสตร์ก่อน อ่าภูเขามีโศกมีไส้ผลท่านศาสตร์ก่อนแต่ศาสตร์นี่บ่เฮ็ด บุญก็บ่ทรง อ่าสิกินแต่บุญเก่า อ่าดินก็เลยบ่ดำเพิ่นว่าผู้ใดกินไปท่าน อ่านั่งสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิอยู่ตลอด บุญสิสู้สิโยอ่าโยขึ้น อ่าผู้นั้นก็มีโชคมีไส้อยู่ตลอด อันนี้ก็เป็นแนวทางเว้าให้ฟังซื่อๆดอกเด้อ อ่าเพราะว่ามันเป็นบุญก่อสากมันเมียน้อยกับเมียหลวงอิจฉากัน อ่ามันเมียหลวงก็เป็นยักษินี อ่าถ้าสุดท้าย ยักษินีตายแล้วก็ห่อข้าวน้อยห่อข้าวใหญ่ไปให้อยู่หัวไหล่ไปหน้า เพราะว่ายักษินีมันบอก ฤดูฝนถูกต้องตามฤดูปีนี้ท่วมมันให้ดำเขิน อ่าปีนี้ก็มัน อ่าสีแรงมันให้ดำคุ้มก็เลยได้ประโยชน์จากยักษินีก็เลยพากันห่อข้าวห้อยน้อยห่อข้าวใหญ่ไปไว้ตาแหกไว้หัวไหล่ไปหน้า อันนี้เป็นมาแต่ว่าเว้าเว้าไปมันยาว ก็เลยสิขอ อ่าเซินโจ อ่าเป็นผู้เว้า อ่าต่อไปอ่าสร้างสุขสร้างใจ สร้างแนวทางให้ญาติโยมฟังเด้ออ้าวเซินโจ
ค่ะปู่ค่ะกราบขอบขอบพระคุณค่ะ แนวทางลาวพัฒนาเพื่อนบ้านเนาะค่ะ เข้าอ่าดำเนินไปเลยเนาะค่ะ งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ
จ้า
เลขออกศูนย์ห้าเนาะ เลขออกศูนย์ห้า ศูนย์ห้า แล้วก็หกแปด สามตัวห้าหกแปดสองตัวคือศูนย์ห้าเนาะค่ะ ปรากฏว่าเลขอ่า เก้าของปู่นี่กลับหัวเป็นหกอีกแล้วเนาะค่ะ คันให้เก้าย้ำได้นี่กลับหัวอยู่เรื่อยเลย <laughs> ให้เก้าแปดออกหกแปดแล้วค่ะนี่ แล้วก็เลขคำนวณเขาอยู่มีเลขแปดแล้วค่ะมีแปดมาหนึ่งตัว ส่วนเลขอ่าประจำวันเลขประจำวันปู่ให้เก้าหนึ่งหกมีหกมาแล้วค่ะติดหกประจำวัน ส่วนเลขอ่าดับบนไปกลับเอาอยู่แล้วค่ะดับบนไปกลับบ่มีหกแปดดับล่างไปกลับบ่มีศูนย์ห้าแล้วค่ะ มีศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เนาะ อันนี้ก็ถือว่าดับเอาอยู่อยู่จ้ะ อันนี้ก็ที่ผ่านไป เอ้าตามต่อเนาะค่ะปู่บัดนี้ฝันแล้วบ่ค่ะปู่เว้าให้ เอฟ ซี ฟังแหน่ค่ะปู่
ฝันแล้ว จักสิเป็นบ่เป็นจักสิแน่บ่แน่บ่รู้เพราะว่าฝันบ่อยากแน่แล้วสองงวดแล้ว อ่าฝันไปเห็นเขา อ่า ตีเข่าตีน้ำบ่แม่นว่ากวดอยู่ล้านนี่เอาเอาไม้คีบตีนั่นแหมเขาเอิ้นหยังนวดเข่าติ
จ้ะ
แต่เลยเห็นเขาไป ไปตีเข่าซอยกันผู้ชายห้าคนย่างไปก่อนอ่าถือเหล้าไปนำ อ่าคนละกวด บัดนี้ผู้สองคนหนึ่งย่างมากก็พากันถือเหล้าจะไปซอยลงแขกคอยนำมาความฝัน อ้าว คือยังสิพากันลงแขกตีเขา อ่าอยู่ทางโน้นโกโก้พุ่นละความฝัน จากมันจะเป็นไปได้บ่เป็นไปได้ตั้งแต่ว่าฝัน บางที่ก็ฝันแน่บางที่ก็ฝันบ่แน่ แล้วแต่บุญไผบุญมั่น สร้างมาบ่ทอกันกันนิ้วมือก็บ่ทอกัน มาเกิดก็กำมือรถ ห้องตะแก่ตะแก่ มาใส่กำ กำมือบัดสิไปเหยียดออกนิ่งนิ่งเขาไปยังน้ำบ่ได้มือก็เหยียด ไม่ตาปิญญาณเท่านั้นสิไป เฮาสร้างกรรมดีก็ไปพบดีสร้างกรรมชั่วก็ไปพบชั่วเพิ่นว่า อันนี้จักสิเป็นเลขบ่เป็นเลขเด้อมันเป็นแนวทางเป็นความฝันซื่อๆญาติโยมพิจารณาซะก่อนเด้ยำแรกๆเลขดับคือการอย่าไปเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บ่มีแนวแน่นอนในโลกนี้บ่มีแนวแน่นอนจักแนว แน่นอนคือเกิดเท่าใดตายเท่านั้น เกิดมาเนตังตังเนมหาสมิเกิดเท่าไหร่ก็ตายเท่านั้นเกิดเท่าไหร่ก็ดับไป เป็นวางสั้น ส่วนที่ตีเป็นเลขผู้ชายหาคนตีหา
เดี๋ยวเด้อปู่วิ่งรูดตัวไหนจ้ะ
วิ่งหาเลย
ห้า ตัวเดียวบ่ค่ะ
อ่า ห้าสอง
มีห้ากับสองบ่จ้ะ
อ่าตีห้าสอง
อ๋อวิ่งรูดนี่วิ่งรูดนี่ให้ห้าตัวเดียวแม่นบ่จ้ะหรือว่ามีตัวรองบ่
พอผู้ชาย
เด็กวิ่งเด็ก
ล่องเก่า
วิ่งห้ารองเก้าเนาะจ้ะ บัดนี้สองตัวค่ะปู่
เออ ห้าสองสองห้า
ห้าสองสองห้าค่ะ
อืมห้าเก้าเก้าห้า
ห้าเก้าเก้าห้าค่ะ
ห้าสามสามห้า
ห้าสามสามห้าค่ะ
เออ มี เก้า อ่าหกสามสามหกหกเป็นเก้า
หกสามสามหกจ้ะ
หกสองสองหก
หกสองสองหกค่ะ
อ่ามันจะเป็น สาม สี่สี่สาม
สี่สามค่ะ
อืม มีเท่านั้นแหละเลข
ฝันว่าหนึ่งผู้ชายห้าคนถือขวดเหล้าสิไปตีเขาว่าติปู่
แมน ไปซอยกันลุงแขกตีเขา
อ๋อบัดนี้อันเหล้านี่ได้รินน้ำบ่จ้ะ
บ่บ่ได้ลิ้น
ถือแต่กำไปเด้เหล้านี่เหล้าอิหยังเหล้าสี่สิบบ่
กับ สี่สิบโบราณ
สี่สิบโบราณ
เราตะกอน เออ
เอาสี่ศูนย์ตัวหนึ่งเนาะจ้ะ ขอเขียนสี่ศูนย์หน่อยตัวหนึ่งเพราะว่าเหล้ามันเป็นเหล้าสี่สิบเนาะปู่เนาะ
อืมแต่ อืมผู้ชายสองคนกับสี่สองสองสี่ ผู้ชายห้าคนกับสี่ห้าห้าสี่ใส่น้ำจ้ะ
สี่ศูนย์นะจ้ะ
อืม
ผู้ชายห้าคน
อืม
ผู้ชายห้าคนเสียวมาใส่สี่ได้ยังไง
เราเป็นสี่เด้สี่ศูนย์
อ๋อ สี่ห้าห้าสี่ติปู
อืมห้าสี่ศูนย์สามตัว
สามตัวคือห้าสี่ศูนย์
อืม
สามตัวห้าสี่ศูนย์เนาะจ้ะ เอา ตัวเดียวมันบ่ปู
เออมีตัวเดียวคู่เดียว
บัดนี้ผู้ชายห้าคนกำขวดเหล้าจะไปตีเขาเพิ่นตีเขาเห็นเพิ่นตีเขาบ่จ้ะอยู่ในอัน
เห็นกับฟองว่าว่าว่าเป็นนั่นเป็นเป็นเป็นล้อมเป็นมัดเป็นเอาตอกมัดไหม
ความฝัน จ้ะแต่ว่าบ่ทันได้ตีแม่นบ่หรือว่ากำลังสิตี
กำลังตี
อ๋อตีเขาแล้วว่าซั่นเถาะ
แอน
ตีเขาปกติกันฝันเห็นเขานี่เลขมันเข้านี่เนาะค่ะปู่เนาะของปู่เนาะ
ครับแล้ว
ก็กำขวดเหล้าเหล้าปกติปู่ตีเป็นเก้าไว้แม่นบ่จ้ะปู่
เออเป็นเก้าแต่ว่า ผู้ชายหาก็เลยตีหาวิ่งหา
อืม ผู้ชายห้าคน น้ำผู้ชายกับน้ำหาอยู่แล้วเนาะทัศนะของปู่
อืม แม่น เออ
ก็มีห้าเก้าอยู่เนาะจ้ะมีห้าเก้า แล้วก็
อืม
น้องนาวาก็บ่บอกยายน้องนาวาก็บ่ฝันเนาะจ้ะแล้วฝันแม่นอยู่ แต่ว่าแต่ว่าเลขยายน้องนาวานี่เพิ่นอั่น
เออ
เพิ่นฝันที่ว่างวดที่แล้วมันบ่ทันได้มานี่ห้าสามนั่นปู่ ฝันว่าคนนั่นไปอีหยังก็คือบ้านเลขที่ห้าสามแหมงวดว่างั้นแหม
เออ ต้องแจกเขา
เฮ็ดบุญแจกข้าวนั่นเพิ่นว่าอยู่บ้านเลขที่ห้าสิบสามเนาะปู่เนาะ
อืม อืม
ห้าสามบ่ออกนี่มันมาศูนย์ห้านี่ว่างั้น
อืม
เอาขอเน้นขออนุญาตเน้นบัดนี้ค่ะปู่เน้นตัวใดจ้ะ
เน้นก็คือเน้น อ่าหาสามสามหา
ห้าสามจ้า จ้ะ
รองคือสองห้าห้าสองเท่านั้นนะ
ตัวรองคือห้าสองแล้วจ้ะ
อืม
คือตีห้าสองผู้ชายกำขวดเหล้าจะขวดกว่าขวดเหล้า
คนละขวดละสองคน
อ๋อสองคนถือขวดเหล้าอยู่สองคนไว้เนาะ
อืม
อืม อันอันห้าสอง หลักห้านำเนาะค่ะคือห้า
อ่า
แต่เหล้าสองขวดงวดนั้นงวดนั้นก็เหล้าสองขวดแต่ว่ามันออกห้าหยังคือปู่ ห้า
เก้าสี่สี่
สี่เก้าเนาะ
อืมออกสี่เก้า
ฝันเห็นเห็นเหล้านี่ปู่ตีเหล้านี่เป็นเก้า
เออ
มันออกเก้าสี่งวดนั้น ก็ค่ะฝันว่าเขาอั่นลิ้นเอาขวดเหล้าให้ปู่น่ะปู่ถือเอาอยู่ขวดหนึ่งงวดนั้นเนาะย้อนหลังไป
จ้า
ปู่จับเอามา
มันออกเก้าหนึ่ง
อ่ะจ้ะ
มันออกมันออกสิบเก้าตัวนั้นออกเก้า
ที่ว่าปู่ได้ขวดเหล้ามาสองขวดเขาเอามาให้แล้วก็ได้รินน้ำหนึ่งขวดทั้งๆที่เรื่องจริงเนี่ยก็คือไม่ไม่ได้ดื่มเหล้าเลยหั้นนะ
เออ
กันนี่
บอกผู้ ผู้เล่าลิ้นกินคือว่าผู้เล่าพ่อสอเก้าหกแล้วตายนะถือเอาไปลิ้นกิน
อ๋อเพิ่นก็รินบัดนี้ก็มีน้ำก็มีหนึ่งก็ออกหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเนาะปู่เนาะ
อืม
บัดนี้เก้า
จำ
เหล้าเหล้าสองขวดคือกัน เพียงแต่ว่าไม่ได้รินเนาะค่ะบ่ได้รินเพียงแต่จับเอา
เออ จับเอา
เพิ่นจับเอาเหล้า
เขา
ผู้ชาย
เขาจับไปคนละขวดห้าคนก็ห้าขวด อีกสองคนกับผู้ละขวด ไม่ได้บายน้ำเขาเหลียวเห็นซื่อ
ก็คือว่า เหล้านี่ผู้ชายห้าคนนี่มีคนละขวดครบเลยบ่ค่ะปู่
แมน
อืม
เออ คนละขวดครบคนละขวดถือไป
ก็สิเก้าห้าก็มีแหละตัว
มันสมัย เออ
คันสิว่าเก้าหนึ่งพันบ่ได้รินน้ำออกเนาะ
อืมกันผู้สองคนนี่ก็เก้าสองซาตัวหนึ่งเพราะว่ามันสองคน
จ้ะ
อืม
สองคนให้เก้าสองอีกตัวหนึ่งบ่จ้ะ
แมนถือผู้ละขวด
เอา มีเก้าก็ไม่เกี่ยวของ
เออ
เก้า เอาเน้นเท่านี้เนาะบัดนี้เลขคำนวณได้เอ่ออิหยัง เดี๋ยวนะ
จักแล้ว
ได้สี่
ไม่ได้คำนวณ
ได้ห้ากับสี่จ้ะปู่
อืมก็วิ่งหารถ
ได้ห้ากับสี่ ได้สองตัวนี่ล่ะค่ะงวดนี้ สองตัวมีห้ากับสี่เท่านั้น
เออ
มาตัวใดตัวหนึ่งล่ะ
อ่า มาแน่นอนล่ะเลขเลขคำนวณมันต้องเขา
อืม มันได้สองตัวงวดนี้ บางครั้งก็สามบางเที่ยก็สี่เนาะจ้ะ
อ่า
อันนี้สองตัว
อืม
ห้ากับสี่บัดนี้ละเลขดับเนาะค่ะปู่ ดับบนไปกลับดับล่างไปกลับ
เออมันมี ดับบนกับเก้าศูนย์ศูนย์เก้า
เดี๋ยวเด้อค่ะปู่ เอาคือสิดับศูนย์เก้าบ่งวดนี้
เออ
ดับศูนย์เก้าติว่า อย่าว่าเด้อ
เก้าเก้าศูนย์กะ
เลขดับนะคะ สำหรับคนที่ชื่นชอบกับเบิ้งเนาะค่ะดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความเพลิดเพลินเด้อ
อ่า
อย่าว่าดับ อืม
บ่บ่ดับดอก
แต่ว่าบางหัน ก็ดับเอาอยู่อยู่ดิค่ะบ่ได้เขียนศูนย์ห้านะศูนย์ดับศูนย์ก็จริงอยู่แต่ว่าบ่ได้เขียนศูนย์ห้าลงเนาะให้เนาะค่ะปู่เนาะ
อืม
ดับบนไปกลับ
ศูนย์เก้าเก้าศูนย์
ศูนย์เก้าเก้าศูนย์จ้า
ศูนย์สามสามศูนย์
ศูนย์สามสามศูนย์จ้า
ศูนย์หกหกศูนย์
ศูนย์หกหกศูนย์จ้า ดับล่างไปกลับค่ะ
ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์
ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ค่ะ
อ่าสองหนึ่งหนึ่งสอง
สองหนึ่งหนึ่งสองค่ะ
สามสองสองสาม
สามสองสองสามจ้า
อืมมันเฮ็ดได้อย่างสั้น
ตามสูตรดิ
ตามจุด
ด้วยคือสิดับสองหนึ่ง <laughs>
ได้อย่างสั้น ตัว ตัวมักก็ซื้อเลยมันบ่ดับเด้
เลขกำลังมันมีตัวใดแน่ปูมือนี่ มือวันจันทร์
มันมีสองมีสี่มีเจ็ด
กำลังวันเนาะค่ะ กำลังวันเนาะค่ะมีสองมีสี่มีเจ็ดสามตัวป่ะจ๊ะ
อ่า แม่นมีสามตัวแต่มันบ่ค่อยแม่นปันวันวันศุกร์วันศุกร์นี่จังไดก็มีหกกับเก้ากับหนึ่ง
จ้ะ
มีตลอด
แต่ว่าบ่ค่อยแม่นเนาะอันนี้เขียนในเบิ้งซื่อๆอ่ะ
อืมกันเบิ่ง
ขอ ขออนุญาตทวน ขออนุญาตทวนเนาะค่ะ ปู่รุ่นเนาะค่ะลาวพัฒนายี่สิบห้าสิงหาคมสองห้าหกแปดลาวเพื่อนบ้านข้ามโขง รอบสองทุ่มครึ่งวันจันทร์นะคะ
อ่า
ก็วิ่งรูดห้ากับเก้าตามความฝันเนาะค่ะ ให้ห้า
จ้า
เน้นที่ห้าห้ากับเก้า
จ้า
วิ่งรูดเนาะค่ะห้ากับเก้าเน้นห้าเอาเว้าสองรอบ แต่ว่าฝันย่ำใดคะเน้นขวดเหล้ามันมีเก้าเนาะค่ะปู่เนาะ
แม่น
มานี่สองตัวมีห้าสองห้าเก้าห้าสามผู้ชายหาคนไหม กำขวดเหล้าคนละขวดเหล้าสี่สิบดีกรี
อืม
ห้าสองห้าสามอ่าห้าสองห้าเก้าห้าสาม หกสามหกสองสี่สาม สี่สองสี่ศูนย์สี่ห้าเก้าสองเนาะค่ะ เน้นก็คือห้าสามกับห้าสองเนาะค่ะปูเนาะที่ปูเน้นเนาะ
จ้า
จับให้ ห้าสี่ศูนย์ เลขสามตัว แล้วก็สูตรคำนวณเนาะค่ะมีห้ากับสี่ติดสองตัวมีสองตัว แล้วก็ดับบนไปกับศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ ศูนย์ หก หก ศูนย์ดับล่างไปกับศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สอง สอง สามนะจ๊ะ อันนี้ค่ะ เอาไปเบิ่งเนาะค่ะ เป็นแนวทางเนาะค่ะเป็นแนวทางเท่านั้นไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกสิ่งเนาะค่ะแนวทางความฝันของปูเด้อค่ะเอาปูไหวพ่อใน
อืม
เอฟ ซี มีโชคมีลาภเนี่ยจ้ะ
เอาเด้อ เอฟ ซี รายการโจพารวยสุผู้สุคน เมื่อวันจันทร์นี่มีสุขมีไส้ให้เงินในท้องลังไหลเทมา ปรารถนาสิ่งใดก็ได้สมคุ้มปรารถนาเด้อ ขอให้บุญกุศลที่ทำมาตศาสตร์นี่ก็ดีศาสตร์ก่อนก็ดี จงป้าเกื้อหนุนหนุนทรง ให้ร่ำให้รวยสุผู้สุคน ไปทางรถทางเรือก็ให้แคล้วคลาดตลอดปลอดภัย ไปใส่มาใส่ก็มีแต่สุขแต่ใส่เงินทองไหลที่มาได้กินได้ทาน ให้ได้สร้างโบสถ์สร้างศาลาสร้างกุฏิวิหารสุผู้ทุกคน สร้างกฐินผ้าป่าซื้อของซื้อกองซื้อระฆังถวายวัดให้ได้ครบเก้าวัดสุผู้สุคนเด้อสาธุ
สาธุค่ะปู่ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะกราบนมัสการค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทาง เป็นสื่อกลางเท่านั้นเนาะค่ะไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดเนาะค่ะถูกใจขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ในเด้อค่ะเป็นกำลังใจกับทางช่องโจพารวยแน่เนาะค่ะขอกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาอยู่ตลอดไม่ทอดทิ้งกันก็ขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภเฮงๆปังๆมันๆรวยๆเนาะค่ะไปกับแนวทางปู่รุ่นเนาะค่ะแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์เนาะชื่นชอบก็ตามบ่ชอบก็เบิ่งไปก่อนเนาะค่ะดูเพื่อความเพลิดเพลินเท่านั้นเนาะค่ะ ย้ำเนาะค่ะไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนเนาะค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ